กุญแจรีโมทพร้อมระบบควบคุมกระจกมองข้าง พับและกางอัตโนมัติ ระบบสัญญาณไฟเลี้ยวเมื่อเปลี่ยนเลน เพียงขยับก้านไฟเลี้ยวเล็กน้อย ไฟเลี้ยวและสัญญาณไฟเตือนในหน้าปัดจะกระพริบ สาม ครั้ง ระบบหน่วงเวลาเปิดปิดกระจกไฟฟ้าหลังดับเครื่องยนต์ กระจกไฟฟ้าจะยังสามารถเปิดปิดได้ต่อไปอีกภายใน สามสิบ วินาที ก่อนเปิดประตู ระบบตัดการทำงานไฟหน้ารถอัตโนมัติ เมื่อดับเครื่องยนต์และเปิดประตู ช่วยให้ประหยัดไฟในแบตเตอรี่ ระบบล็อกประตูซ้ำอัตโนมัติภายใน สามสิบ วินาที หลังจากการกดปุ่มปลดล็อก เพิ่มความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น More Safety เพิ่มประสิทธิภาพโครงสร้างตัวถังนิรภัย Rise Body Upgrade เสริมความแข็งแรงด้วยเหล็กแบบพิเศษ High Tensile Steel สามารถรับแรงกระแทกสูงสุดได้ถึง เก้าร้อยแปดสิบ เมกะพาสคาล เพื่อความปลอดภัยสูงสุดในทุกวันของชีวิต More Colors สะท้อนบุคลิกและตัวตนของคุณให้โดดเด่นได้มากกว่าถึง แปด สี Mitsubishi Mirage ให้คุณได้มากกว่า
พบกับข้อเสนอพิเศษสุด ดาวน์ต่ำเพียง สามหมื่นแปดพัน บาท และรับเงินคืนภาษีรถคันแรกสูงสุดถึง เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาท